ตรงอย่างนี้แล้วก็ซ้ายขวา
ใช่ค่ะ
แล้วบ้านเราอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ่าก็คือวิ่งตรงอย่างนี้แล้วก็ซ้ายขวาอยู่หน้าบ้านเรา
ใช่
แล้วคำถามคือยังไงนะ
ก็คือมันจะมีวิธีแก้ไขยังไงไหมคะมันจะมีคนในบ้านจะได้รับอันตรายยังไงไหมคะ
ทุกวันนี้ที่บ้านอยู่กี่คน
สามคนค่ะ
ใครไม่ได้รับอันตรายอะไรไหมทุกวันนี้
ไม่มี
อ่าไม่มีแล้วจะไปกังวลอะไรอ่ะ
ต่อไปอะค่ะหมายถึงกังวลว่าวันข้างหน้าต่อไป
อันนี้มาอยู่นานหรือยัง
ก็ประมาณสองปีกว่า
สองปีที่ผ่านมามีอะไรไหม
ยังไม่มี
ยังไม่มีก็คือไม่มีถ้ามันจะมีก็เพราะมันต้องมีไม่เกี่ยวกับทางสามแพร่ง
แต่ว่าเวลารถวิ่งไปเนี่ยไฟก็จะสาดเข้าไปในบ้านเรา
อืมแล้วเราหลับไหมล่ะ
มันก็กังวลว่าเอ๊ะวันหนึ่งอุบัติเหตุมันจะเกิดหรือเปล่า
อ่าถ้ากังวลเรื่องนี้ถูกต้อง
ค่ะ
อ่าถ้ากังวลเรื่องอุบัติเหตุถูกต้องเลยเพราะเนี่ยแหละสมเหตุสมผล
ค่ะ
ว่ารถมันพุ่งเข้าหาบ้านเราโดยตรงอันนี้มีโอกาสที่มันจะกระแทกเข้ามาอันนี้เรียกว่ามีเหตุผล
จะปลูกต้นไม้ใหญ่ๆไว้หน้าบ้านเหมือนกัน
ก็ได้ก็มันชนต้นไม้แล้วก็ต้นไม้ก็โค่นทับบ้านเราอีกทีหนึ่งเออได้เลยวิธีการแก้
แก้ไข ให้ห่างให้ห่างจากบ้านเยอะหน่อย
โอเคได้ได้หมด
ยากนิดนึงค่ะ
จะสร้างกำแพงกันไว้ก็ได้
ค่ะ
เออสร้างกำแพงกันไว้มันก็รับแรงปะทะรับแรงกระแทกได้เวลารถกระแทกเข้ามามันก็กระแทกกำแพงมันก็จะไม่ถึงตัวบ้านคือเราหาวิธีการแก้ไขแบบนี้ถูกต้องเลยไม่ต้องสนใจเรื่องฮวงจุ้ยสนใจเรื่องความปลอดภัยความปลอดภัยจากรถที่พุ่งเข้าหาตัวบ้านเราทำกำแพงสองชั้นหรือวางเป็นลักษณะของเสาหรืออะไรแต่เวลาทำกำแพงก็ต้องทำให้มั่นคงนะไม่ใช่ทำแบบบางๆมันก็พุ่งเข้ามาทะลุกำแพงเข้ามาบ้านเราอีกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรถ้าเรามองในหลักของการแก้ไขปลอดภัยเราแนะนำอาจจะแนะนำให้เราเนี่ยไปศึกษากับคนที่เขามีความรู้ความสามารถในการทำกำแพงเพื่อป้องกันแรงกระทะแรงกระแทกอย่างเงี้ยโดยตรงเขาจะสามารถแนะนำเราได้ว่าเราควรทำแบบไหนควรใส่อะไรยังไงควรเทคานยังไงเพราะเป็นกำแพงก่ออิฐธรรมดาเนี่ยอาจารย์ว่าถ้ารถ
ใช่
หกล้อมาเนี่ยก็พุ่งถึงตัวบ้านเราได้เพราะว่ามันอาจจะบางเกินไปเขาคงมีเทคนิคในการวางเสาให้มันถี่ขึ้นเพื่อป้องกันระยะหรืออะไรได้คงมีวิธีอยู่เนี่ยถ้าหาวิธีป้องกันแบบนี้ดีเอออย่างเงี้ยถูกต้องอย่างเงี้ยปลอดภัยไม่ใช่ว่ารถจะพุ่งเข้ามาในตัวบ้านเอากระจกแปดเหลี่ยมไปติดหน้าบ้านรถก็พุ่งถึงตัวบ้านมันเหมือนเดิมนะไม่ได้ช่วยอะไรนะเออสะท้อนอะไรไม่ได้เท่านั้นแหละนี่วิธีการป้องกันที่ถูกต้องนี่นี่ต้องอย่างนี้นี่เรียกว่ามีเหตุมีผลเอออย่างนี้ใช้ได้อย่างเงี้ยจะเกิดความปลอดภัยในครอบครัว
ค่ะ
จ้า
ครับสวัสดีครับอ่าคือผมนะครับตอนนี้เป็นเซลล์ทีนี้เนี่ยอ่าในแต่ละปีเนี่ยเราจะมีเป้าหมาย target ที่เราจะต้องทำทีนี้เราก็พยายามหาอ่าสร้างเหตุสร้างปัจจัยเพื่อให้เราถึงเป้าหมาย มันก็เลยอ่าผมก็เลยคิดว่ามันเป็นเหตุที่เราทำให้อ่าคนที่มาซื้อของเนี่ยมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือเปล่า
อืม
อันเนี้ยถือว่าเราอ่าส่ง ส่งผลให้เขาอ่ามีบาปกับเราหรือเปล่า
ไม่ดิ การที่เราเชียร์ขายอย่างเช่นหลักการตลาดเรามีหน้าที่ในการเชียร์สินค้าเพื่อให้เราเนี่ยได้ของได้เงินได้ทรัพย์ตามความสามารถที่มีของเราการทำ sales promotion หรือการทำ marketing เนี่ยไม่ได้ผิดอะไรเลย การที่เราทำเนี่ยมันต้องดูเจตนาแน่นอนเจตนาในการหาเลี้ยงชีวิตมันต้องอยากได้ทรัพย์แต่เราไม่ได้เพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของเขาเรามีเจตนาในการขายสินค้าของเราเพื่อให้ได้ทรัพย์นั้นกลับคืนมาเป็นการตอบแทนซึ่งกันและกันดังนั้นเราอย่าไปตั้งเจตนาว่าเรา โลภเพ่งเล็งอยากได้เงินของเขาแต่เราต้องตั้งตั้งเจตนาในการขายสินค้าอันมีคุณภาพนี้ให้กับเขาเพื่อให้เขาจ่ายทรัพย์นั้นเพื่อตอบแทนแก่คุณภาพที่เราขวนขวายในการจัดจำหน่ายให้กับเขาต้องตั้งเจตนาให้ถูกต้องบางคนขายสินค้าด้วยการโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นโดยไม่สนใจว่าสินค้าที่ตัวเองขายมีคุณภาพหรือมีคุณภาพไม่สนใจพยายามเชียร์พยายามโกหกพยายามล่อซื้อเพื่อให้เขาซื้อสินค้านี้โดยไม่สนใจคุณภาพเนื้อหาของสินค้าสนใจแต่จำนวนเงินที่ต้องการจ่ายเราเพื่อเก็บกะสะสมทรัพย์นั้นให้ดีที่สุดอันนี้เรียกว่าโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของเขาแต่การที่เราพยายามขวนขวายในการทำผลิตภัณฑ์ออกมาหนึ่งตัวทำออกมาอย่างดีมากหรือไปดูแลอะไรมาจนเราเห็นว่าสินค้าบริษัทนี้ดีเราจึงไปเป็นตัวแทนจำหน่ายของสินค้าบริษัทนี้ไปเป็นเซลล์เสร็จแล้วเราก็เอาสินค้านี้นำเสนอต่อคนเพื่อให้คนเนี่ยมีโอกาสได้ใช้สินค้าคุณภาพดีๆแบบนี้แล้วเขาก็ตอบแทนคุณภาพสินค้านั้นด้วยเงินทองเนี่ยเพื่อแลกกับบริการหรือสินค้าตัวนี้คืนไปอันนี้เรียกว่าการเลี้ยงชีวิตอย่างถูกต้องเป็นสัมมาอาชีวะเจตนาเป็นตัววัดกรรมเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งเจตนาถูกใช้ได้ อย่างพวกมิจฉาชีพเวลาเขาขายของอาจจะไม่ใช่มิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่ขายของปรารถนาเงินปรารถนาเงินน่ะไม่ได้ไม่ได้สนใจคุณภาพของจะเป็นยังไงทำส่งส่งไปเพราะหวังอยากได้ทรัพย์ของเขาอันเนี้ยมีโทษมีผลต่อการสร้างบาปวิบากกรรมให้กับตนเองแต่คนที่ทำทุกอย่างอย่างคลีนบริสุทธิ์หมดบริการสินค้าอะไรทุกอย่างดีหมดอันนี้เวลาได้ไปแล้วเนี่ยย่อมส่งผลดีกับตัวเราลูกค้าก็ได้ใช้ของที่ดีเราได้ทรัพย์มาเพื่อไปพัฒนากิจการการงานหน้าที่การงานเพื่อเลี้ยงชีวิตต่อไปดีทั้งสองฝ่ายอันนี้ไม่ผิดอะไรเลยพระเจ้าอนุญาตให้ทำได้ ตั้งเจตนาอย่างเดียว เจตนาให้ชัดนะเออบางทีมันมีความโลภไงมันมีความโลภอยากได้อย่างเงี้ยปิดยอดไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มโลภแล้วทีนี้วางใจเป็นกลางไว้วางใจเป็นกลาง
สวัสดีครับอาจารย์
จ้า
ครับอาจารย์ผมรบกวนสอบถามอาจารย์หน่อยครับผมอยากขอคำแนะนำเกี่ยวกับการลดกิเลสทางกามให้เบาบางลงควรปฏิบัติอย่างไรให้จิตสงบและไม่ถูกครอบงำด้วยกามราคะอาจารย์
อันนี้เรามากับทัวร์จีนที่นี่ปะเนี่ย
ผมเป็นใช่ผมเป็นไกด์แต่ผมไม่ได้มาอาจารย์พอดีบ้านอยู่แถวนี้
อ๋อนึกว่ามาทัวร์วันนี้
ตอนนี้ไม่มาอาจารย์
อ๋อโอเค เขา คำถามคือเราจะลดกามราคะ เราจะลดกามราคะหรือกามฉันทะทั้งหมด
คือช่วงนี้อาจารย์ก็คือผมเลิกกับภรรยาหนึ่งปี แล้วก่อนจะเลิกผมรักษาศีลห้าได้แต่พอเลิกแล้วความเหงามันโจมมาโจมตีอาจารย์
อืม อืม
แล้วช่วงนี้เริ่มกลับมาเริ่มเจ้าชู้แล้วอาจารย์
อ๋อ
เริ่มเป็นคนไม่ดีอาจารย์
อ๋อมันเริ่มแล้วใช่ไหม
ครับเริ่มกามมันดึงมากอาจารย์
มันเริ่มเหงาอะเนาะพอเวลาเหงาก็เริ่มหงีทีนี้เออมันเริ่มมาเป็นช็อตๆนะมาตามลำดับเลยนะ
แต่ไม่อยากไปไหลตามกิเลสกันไปอาจารย์นี่อาจารย์นี่แหละช่วยดึงผมเลยมาถามอาจารย์
เออ เราต้องเราต้องเข้าใจหลักหลักของการเสพกามหรือการอยากจะไปมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้ผิดในฐานะของฆราวาสเราสามารถทำได้ แต่เราต้องทำภายใต้ของศีลอย่าไปประพฤติผิดในกามคืออย่าไปเอาของคนที่เขามีสามีแล้วเนี่ยมาเป็นของเราอันนี้ไม่ได้ หรือการที่เราจะไปคบค้าสมาคมไปคบหากับใครก็ตามเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องขออนุญาตผู้ปกครองเขาคือพ่อแม่ไปทำให้มันถูกต้องตอนนี้ถ้ามีการพูดคุยกันอยู่เราจะไปมีปฏิสัมพันธ์กับใครเนี่ยก็ต้องขอครอบครัวเขาขอคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นคนที่รักษาเขาอยู่ก็ต้องขอทีนี้ถ้าไม่มีเลยจะทำยังไง วิธีการดับง่ายที่สุดคือมันยากมันต้องเจริญอสุภะ อสุภะเนี่ยเป็นของที่เป็นของแบบต้านกันอย่างยิ่งกับพวกกามราคะมันเป็นของที่แบบอยู่ด้วยกันไม่ได้ถ้าเจริญอสุภะปุ๊บเนี่ยไอ้ความรู้สึกทางเพศเนี่ยมันจะลดไปเลยมันจะดับไปจนแทบจะไม่เหลือด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรเพราะมันจะขยักขยงแต่คำถามคือเราพิจารณาอสุภะเป็นไหมล่ะ
เป็นอาจารย์
อ่าถ้าพิจารณาอสุภะเป็นเราก็ต้องพิจารณาอสุภะพิ
ไม่ค่อยได้ผลอาจารย์ ลองอาจารย์
ไม่ได้ผลแสดงว่าเราพิจารณาไม่เป็น
คือผมก็ลองพิจารณาหกขั้นตอนตั้งแต่เราลมหายใจแล้วจนกระดูกเหลือผงหรือเป็นดินทุกอย่างหรือว่าทั้งดินน้ำลมไฟหรือว่าร่างกายทั้งหมดก็ลองพิจารณาอาจารย์
ไม่แสดงว่ายังไม่เป็นผลถ้าพิจารณาถูกต้องต้องเป็นผล การพิจารณาโดยสัญญาแต่ไม่เข้าไปแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้องย่อมไม่เกิดปัญญาเพราะฉะนั้นมันไม่ต่างจากการท่องบนหรือเอาหนังสือมาเปิดอ่านมันไม่ต่างกันการพิจารณาอสุภะต้องน้อมใจไปให้เห็นในความขยักแขยงเกลียดชังนั้น เช่นอาจารย์ถามว่าถ้าเราเห็นซากศพนอนอยู่ตรงเนี้ยแล้วไส้มันปลิ้นออกมาทะลักออกมามีเลือดไหล แล้วในขณะนั้นเนี่ยเนื้อก็ยุ่ยออกเต็มไปหมดคนอุบัติเหตุเคยเห็นไหมเนื้อฉีกลุ่ยขาดแล้วตาก็ถลนในความเป็นสภาพซากศพในเวลานั้นถ้าเราเห็นตรงนั้นเราคิดว่าเราจะมีอารมณ์ทางเพศไหม
ยังไม่เห็นอาจารย์
นั่นไงมันไม่เห็นเห็นไหม พอเวลามันไม่เห็นมันจึงมีอารมณ์ทางเพศแบบนี้พุ่งเกิดขึ้นรุนแรงเพราะเราไม่เห็นจริงตามนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าถ้าเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากแล้วปรากฏว่าเราชอบมากอยากมีปฏิสัมพันธ์กับเขาจู่ๆเดินออกไปเมื่อกี้ชอบมากเลยนะรถชนขาหักไปข้างหนึ่งสมองไหลเละออกมาตาทะลักปากฉีกไส้ทะลักถ้าเราเห็นสภาพนั้นเรายังจะอยากเสพกามกับคนนั้นอยู่ไหม ย่อมไม่อยากแล้วถูกต้องป่ะเพราะมันเห็นโดยความเป็นจริงว่าร่างกายมันเสื่อมสลายแตกทำลายไปเป็นธรรมดาไอ้สิ่งที่เราเคยเห็นว่ามันเป็นของสวยของงามมันไม่ได้สวยงามจริงมันเป็นแต่เพียงการหลอกลวงในทางกลับกันถ้าในโลกนี้มันเป็นแบบนี้ได้อันนี้อุปมา ผู้หญิงคนเดิมสวยมากเหมือนเดิมอยากได้เหมือนเดิมปรากฏว่านั่งอยู่ห้านาทีแก่เลยเดี๋ยวนี้จากอายุยี่สิบสาวอ้อเปลี่ยนเป็นอายุเก้าสิบเหี่ยวตรงนี้เลยนะเอาไหม
ไม่เอาครับ
อ้าวทำไมไม่เอาล่ะ คนเดียวกันน่ะ คนเดียวกันเลยนะทำไมไม่เอาคนเดียวกันนั่งอยู่ต่างกันแค่ห้านาทีแล้วก็เหี่ยวย่นลงไปเฉยๆถ้าเรามองสภาพตามความเป็นจริงเราไม่เอาถูกต้องป่ะนั่นเรียกว่าการเห็นตามความเป็นจริงเห็นอะไรเห็นเดินหน้าไปเลยว่าคนเนี้ยเดินสู่ความเสื่อมยังไงได้บ้างถ้าเราสามารถปรุงแต่งจิตทุกครั้งที่เห็นผู้หญิงแล้วจินตนาการว่าเขาเนี่ยเน่าเฟะเสื่อมสลายแต่ทำลายมีความเหี่ยวความย่นยังไงได้บ้างเราจะตัดกามราคะออกได้แต่ปัญหา เวลาเรามองผู้หญิงเราไม่มองแบบนั้นเรามองผู้หญิงเรามองโอ้มันสวยงามจังเลยเอวมันคอดนมมันโตสะโพกมันผาย มันอยากจะไปมีปฏิสัมพันธ์อยากจะจับตรงนั้นอยากจะทำตรงนี้มันเห็นหมดตามนี้ใช่ไหมมันจินตนาการเพราะเราไม่ตัดความคิดตัวนี้ออกไงพอเวลามันตัดไม่ได้มันก็พุ่งขึ้นในใจกระแสตัวนี้มันก็ยิ่งรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นจนที่สุดเราก็เริ่มรู้สึกอยากจะมีในสิ่งนี้ขึ้นมาอยากจะเข้าไปสยบมัวเมาในมันอยากไปเสพกามในมันเห็นไหมนี่แหละมันเป็นราคะคือความกำหนัดอย่างยิ่งในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะเราไปนึกคิดตรีตรึกถึงสิ่งนั้นด้วยอำนาจแห่งความเพลิน ดังนั้นเวลาเราเห็นผู้หญิงเนี่ยเราต้องจินตนาการแล้วมันมีความเหี่ยวยังไงไปหาวิธีการดูความเหี่ยวมาไปเจอไปดูเวลาดูผู้หญิงเนี่ยอย่าไปดูผู้หญิงสวยๆให้ไปดูผู้หญิงแก่ๆอายุแปดสิบ เก้าสิบเวลาไปดูผู้หญิงอย่าไปดูผู้หญิงนมตั้งเต้าให้ไปดูผู้หญิงนมเหี่ยวลากพื้น ให้ไปดูแบบนี้คือไปดูคนแก่ไปเห็นคนแก่ที่ไหนไปดูภาพก็ได้ภาพเก่าๆในอินเทอร์เน็ต Google นะมีเห็นเยอะแยะไปดูเลยสภาพแก่ๆแล้วลองจินตนาการเสพกามกับคนแก่ดูมันจะรู้สึกยังไง ลองดูซิมันจะรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยลองดูกามราคะมันจะตีขึ้นมาไหมอาจารย์คิดว่าคงไม่ตีนะมันก็รู้สึกเหี่ยวเหี่ยวย่นลงไปตรงนั้นน่ะต่อหน้าต่อตามันคงแข็งขึ้นไม่ได้นะถูกต้องป่ะเพราะอะไรมันโดนมันเห็นจริงๆแต่เพราะเราไม่ปรุงแต่งตามความเป็นจริง มันเลยไปเห็นจริงๆไม่ได้เพราะนั้นวิธีการคือเราเห็นตรงหน้ารู้สึกยังไงต้องเปลี่ยนความรู้สึกอย่าไปเอาความรู้สึกที่อยากไปเสพกับเขาต้องเปลี่ยนความรู้สึกจากเสพเนี่ยจากเสพเขาไปเสพคนแก่แทน พิจารณาเลยทีนี้มันก็จะหมดความอยากไงนี่แหละปัญหามันยากตรงนี้คือเราต้องปรุงแต่งให้มันเห็นจริงๆอ่ะตามความรู้สึกอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังในสิ่งนั้นอย่างเงี้ยเพราะนั้นเวลาพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าอกุศลเวลามันเกิดแล้วเนี่ยต้องละให้เร็วละให้เร็วด้วยการเอากุศลเนี่ยไปพิจารณาแทนก็คือไปพิจารณาความความไม่งามของมันอ่ะพิจารณาความเสื่อมความเหี่ยวความย่นความเสื่อมสลายความแตกทำลายความทนอยู่ไม่ได้ความตั้งอยู่ไม่ได้นานเนี่ยต้องพิจารณาตัวนี้เห็นชัดเมื่อเห็นชัดกามราคะจะดับไปแต่ว่าถามถามเดี๋ยวมันจะกลับมาไหมเดี๋ยวมันก็กลับมาหน้าที่เราคือพิจารณาซ้ำๆเดี๋ยวพิจารณาแบบนี้ไปเรื่อยนะทีนี้จะเริ่มขยักขยงขยงเลยทีนี้เห็นอะไรก็ขยงไปหมดเพราะเวลาเห็นหน้าผู้หญิงสวยๆมันจะจินตนาการเป็นความแก่หมดเลยเพราะอะไรมันชินในการจินตนาการทีนี้ก็จะไม่รู้สึกอะไรมันก็จะเบาลงเบาลงแต่ว่ามันดับไปไหมมันยังไม่ดับไปร้อยเปอร์เซ็นต์มันกดไว้ ฝึกอย่างเงี้ยฝึกซ้ำๆแล้วก็อย่าลืมเจริญอานาปานสติทีนี้อานาปานสติเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้ฌานก็ระงับไม่ได้อีกเพราะการได้ฌานคือปฐมฌานเท่านั้นถึงจะสามารถดับตัวนี้ได้คือดับชั่วคราวหลบหลบเขาเรียกว่าหาที่หลบ อย่างอาจารย์เนี่ยสามารถหาที่หลบได้เพราะอาจารย์ยังมีโอกาสในการหลบไงเพราะนั้นเวลามันมีเพศมันมีอารมณ์ทางเพศเกิดขึ้นอาจารย์ก็หาที่หลบแล้วก็บวกกับการพิจารณาเดี๋ยวสักพักหนึ่งไปไปเห็นใหม่อารมณ์ใหม่ก็ดับขึ้นก็เกิดขึ้นมาเมื่อเกิดเราก็พิจารณาตรงหน้านั้นเลยเพราะนั้นการทำสมถะวิปัสสนาจึงต้องทำคู่กันไปตลอดเวลาเมื่อเราทำคู่กันแบบนี้มันจะเบาบาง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 ลงเรื่อยๆจนที่สุดมันก็จะตั้งอยู่ไม่ได้เมื่อตั้งอยู่ไม่ได้เดี๋ยวมันก็ขาดกระจายกระจายไปเพราะนั้นเราต้องฝึกแบบนี้ซ้ำๆแรกๆเข้าใจมันยากมันยากมันจะแบบมันจะหงีอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ
เฟซบุ๊กมันมีมีแต่มีแต่มันมีคนแก่เฟซบุ๊กอ่ะอาจารย์
เราก็ไปแอดคนแก่สิ อย่าไปเข้ากลุ่มหญิงสาวสวยๆเราต้องไปเข้ากลุ่มนู่นนะบ้านพักคนชราอย่างเงี้ย
โทษนะอาจารย์ผมให้ เอ ไอ เอ่อ ChatGPT ถามว่าโทษของการมีกามมันไล่เป็นสี่สิบกว่าข้อเลยครับโทษของการมีกามแล้วเสียเงินด้วยเสียทรัพย์ด้วยเสียเวลาด้วยอาจารย์แต่สุดท้ายมันก็ยังชนะโทษ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ไม่ได้หรอก
สุขของกามได้
ใช่เราชนะไม่ได้วิธีการคือเราต้องเอาพวกนี้ออกจากระบบเราให้หมดในโทรศัพท์เราเราต้องดึงพวกนี้ออกถ้าเราไม่ดึงพวกนี้ออกเรียบร้อยเลยมันจะเห็นซ้ำๆไงเวลาเห็นทุกครั้งมันก็จะเกิดอารมณ์วิธีการคือไม่เห็นรู้ไหมทำไมพระพุทธเจ้า รู้ไหมทำไมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามวัดป่าวัดเขาเนี่ยเขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์เพราะอะไรเพราะมันจะไปดูแบบนี้แหละแล้วพระเสพกามไม่ได้พระทำให้น้ำอสุจิเคลื่อนออกจากฐานไม่ได้นั่นหมายความว่าช่วยตัวเองไม่ได้ต้องอาบัติหนักมากเฉพาะพระนะฆราวาสทำได้ดังนั้นจึงไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้ไอ้ตัวเนี้ยไม่ใช้โทรศัพท์เพราะอะไรเพราะเวลามันเกิดความอยากมากมันอดทนไม่ได้มันแบบอยู่เป็นปีๆอ่ะมันทนไม่ไหวนะเวลามันเห็นอะไรนิดนึงเนี่ยน้ำมันจะเคลื่อนออกเลยนะบางทีอ่ะเพราะอะไรกระแสกิเลสตัวนี้มันรุนแรงมากพอเรามาไปเห็นปุ๊บเนี่ยมันจะกระชากกันทีนี้แหละมันจะดึงออกจากตัวนี้ไม่ได้แม้แต่ไม่ดูแล้วนะมันจะเก็บไปเข้าห้องน้ำเลยจะจะบอกให้ มันจะเก็บไปเลยไปอยู่ตรงไหนมันก็จะเก็บไปตลอดมันจะติดใจเพราะอะไรมันไปเห็นแล้ววิธีการคือต้องไม่เห็นแล้วเวลาอยู่นานๆนะจะบอกให้แค่ไปบิณฑบาตเนี่ยไปบิณฑบาตแล้วไปเห็นนะแค่ไปเห็นผู้หญิงเนี่ยจินตนาการว่าเขาแก้ผ้าได้เลยแล้วจินตนาการในการเสพกามกับเขาได้เลยเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรมันหิวกระหายกับสิ่งนี้มากยิ่งไม่ปฏิบัตินะตายตายอย่างเดียวมันจะคุมตัวนี้ไม่ได้เลยเพราะมันจะรุนแรงไอ้ตัวนี้รุนแรงที่สุดเลยแก้ยากที่สุดคือตัวนี้หน้าที่เราคือทำไปแล้วคนที่ละได้คืออนาคามีถ้ายังไม่ใช่อนาคามีไม่มีทางละได้โสดาบันก็ยังละไม่ได้โสดาบันก็ยังมีความอยากมีความหงีแบบนี้อยู่แต่เขาจะอยู่ภายใต้ศีลห้าจะไม่ทำผิดศีลห้าเขาจะพึงพอใจในสามีภรรยาของตนเขาไม่มีสามีภรรยาเขาจะไม่พึงพอใจในตัวใครแต่เขายังมีความชอบไหมยังชอบแต่เวลาเสพกามเขาจะไม่ล่วงประทุษร้ายถึงใครเขาจะช่วยเฉพาะตัวเขาเองเขาจะไม่สนใจกับบุคคลอื่นแต่ยังมีความสวยความงามมีความติดใจยังมีความเพอใจเห็นได้ดูได้แล้วก็รู้สึกจินตนาการถึงสิ่งเหล่านั้นได้แต่จะไม่เข้าไปประทุษร้ายแต่เราคิดเราประทุษร้ายไหมคิดเราคิดว่าเขาไปเราไปมีเพศสัมพันธ์กับเขาอย่างนี้ไปจับไปคึงตัวนั้นตรงนี้ใช่ไหมอันนี้เรียกว่าประทุษร้ายแล้ว โสดาบันในมโนกรรมจะไม่มีเรื่องนี้โสดาบันไม่มีโสดาบันจะมีแค่ว่ามองว่าสวยว่างามรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแล้วเขาสามารถทำให้เคลื่อนได้โดยที่ไม่เข้าไปทุสร้ายต่อหญิงหรือชายนั้นไม่เข้าไปประทุษร้ายแค่มองร่างกายแล้วเกิดความยินดีพอใจในสิ่งนั้นแต่ไม่เข้าไปประทุษร้ายแม้แต่ในมโนกรรมก็ไม่ทำเพราะถ้ามโนกรรมทำได้การทำผิดศีลก็ย่อมทำเกิดขึ้นได้แต่พระโสดาบันเนี่ยผิดศีลไม่ได้อีกแล้วดังนั้นจึงขาดกันตั้งแต่ในใจเพราะฉะนั้นเราต้องตัดใจให้ได้แบบนี้มันถึงจะไม่ลงมือกระทำทางกายได้อืมค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกสาธุจ้า
ครับผมมากอาจารย์
อ่าใครมีคำถามอีก มีใครจะเสพกามอีกไหม <laughs> อ้าวเหรอ อาจารย์มี อภิญญาหรือเจโตปริยญาณหรือเปล่าคะไม่มีนะกูมีแต่หำ บรรยายโดยไม่ใช้สคริปต์เลยทุกที่ทุกแห่ง ต้องตอบค่ะกูตอบแล้วนะเออ อธิบายคำว่านิสัยอนุสัยสันดาน นิสัยก็คือนิสัยนี่แหละสันดานก็คือสันดานอนุสัยคือความเคยชิน ลักษณะนิสัยกับสันดานคือเรื่องเดียวกันก็คือพฤติกรรมที่มันนอนเนื่องมานานอนุสัยเนี่ยเป็นความเคยชินฝั่งอกุศลอนุสัยนะจะใช้ด้านอกุศลคือด้านไม่ดีเช่นเราเคยชินในการโกหกเนี่ยเรียกว่าอนุสัยเคยชินในการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติในการพูดโกหกดื่มสุรานี่เรียกว่าอนุสัยแต่ถ้าอุปนิสัยจะใช้เป็นความเคยชินฝ่ายกุศลอันนี้เรียกว่าอุปนิสัยอุปนิสัยความเคยชินในฝั่งฝั่งกุศลเช่นอะไรชอบสวดมนต์ชอบระลึกรู้ลมหายใจชอบพูดจาดีๆกับคนอื่นชอบช่วยเหลือคนอื่นมีความเมตตาเป็นความเคยชินอย่างเงี้ยเรียกว่าอุปนิสัยเป็นความดีด้านกุศลอ่าเพราะฉะนั้นอนุสัยคือด้านชั่วนะอุปนิสัยคือด้านดีนี่แบ่งออกเป็นสองฝ่ายเพราะฉะนั้นสันดานเนี่ยมันก็ต้องอยู่ว่าที่ว่าสันดานไหนล่ะสันดานดีหรือสันดานเลวถ้าสันดานดีเรียกอุปนิสัยถ้าสันดานชั่วก็เรียกว่าอนุสัยแค่นี้เลย หลักธรรมข้อใดที่พ้นทุกข์อริยสัจสี่ไงหลักธรรมที่เรียกว่าอริยสัจสี่นั่นแหละคือหนทางในการพ้นทุกข์คือศีลสมาธิปัญญานี่คือหนทางในการดับไม่เหลือแห่งความทุกข์ ถ้าเราสามารถเข้าใจศีลห้าใช้หลักตัวเนี้ยในการ เราต้องเข้าใจก่อนว่าศีลห้าเนี่ยไม่ใช่ตัวที่เข้ามาบังคับเรานะไม่ใช่อย่าไปเข้าใจว่าศีลคือข้อบังคับศีลคือข้อปฏิบัติ ปฏิบัติเพื่อการงดเว้นจากการไปทำผิดในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ดังนั้นถ้าเราจะทำจะรักษาศีลเราตั้งเจตนาว่าในวันนี้เราจะรักษาศีลเราตั้งเจตนาว่าทุกๆวันเราจะรักษาศีล ถ้าวันนี้เราขาดเช่นเราไปฆ่าสัตว์ ศีลขาดยังขาดแล้วผิดปกติแล้วใช่ไหมไม่มีความเป็นปกติในการรักษาศีลแล้วเรียกว่าเรามีเจตนาในการเข้าไปฆ่าสัตว์นี่ขาดจากความเป็นศีลไม่มีเจตนาในการละเว้นจากการฆ่าสัตว์หรือละเว้นจากการทำปาณาติบาต ถ้าเรามีเจตนาในการรักษาศีล ศีลตัวนั้นน่ะจะเป็นเครื่องปกปักรักษาคุ้มครองเราให้ปลอดภัยในปัจจุบันขณะ ดังนั้นการรักษาศีลเนี่ยมันจึงไม่ได้บังคับใครทำย่อมได้ผลจากการรักษานั้นใครไม่ทำก็ต้องรับผลจากการไม่ทำนั้น การไม่ทำการไม่การรับผลของการไม่ทำนั้นคืออะไรเช่นวิบากอย่างเบาของการฆ่าสัตว์เป็นไปเพื่ออายุสั้นหรือการล้มเจ็บมีโรคภัยไข้เจ็บมากวิบากอย่างเบาของการลักทรัพย์เป็นไปเพื่อการเสื่อมแห่งทรัพย์หรือการเสื่อมแห่งโภคะวิบากอย่างเบาของการประพฤติผิดในกามเป็นไปเพื่อการก่อศัตรูมัวฆาตวิบากอย่างเบาของการพูดโกหกเป็นไปเพื่อมีคนใส่ร้ายป้ายสีหรือกล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริงวิบากอย่างเบาของการดื่มสุราเป็นไปเพื่อความวิปริตวิปบะวิปลาสความเป็นบ้า เนี่ยห้าข้อวิบากอย่างเบาใครรักษาศีลได้ย่อมพ้นจากวิบากอย่างเบานี้ได้ใครรักษาไม่ได้ก็ต้องรับผลวิบากอย่างเบานี้ไป วิบากอย่างหนักเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนี่คือวิบากอย่างหนัก ดังนั้นถ้าเรารักษาได้ผลของการกระทำย่อมเกิดขึ้นแก่เรารักษาไม่ได้ผลก็ย่อมเกิดขึ้นแก่การกระทำของเรารักษาได้ผลของการกระทำคืออะไรไปสู่สุคติโลกสวรรค์มีความสุขได้ในปัจจุบันไม่สร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นย่อมมีความสุขในปัจจุบันได้นี่เรียกว่าผลของการรักษาศีล